เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม รุ่นแรก พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญหลวงพ่อเงิน หรือหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม รุ่นแรก พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม รุ่นแรก พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เนื้อทองแดงรมดำ ในตัวเหรียญไม่มีตัวหนังสือชื่อวัดและปีที่สร้างแต่อย่างใด คงมีแต่ยันด้านหลังเหรียญและคำว่าหลวงพ่อเงิน ซึ่งไม่ได้ปั๊มติดมากับตัวเหรียญ แต่เป็นตัวตอกภายหลังตรงใต้หูเหรียญว่าหลวงพ่อเงิน ไม่มีไม้เอก เข้าใจว่าช่างแกะคงลืมทำไม้เอกตกไป เมื่อได้นำเหรียญมาให้หลวงพ่อพิจารณา ท่านเห็นคำว่าหลวงพ่อเงิน ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่กลับพอใจเสียอีก เพราะคำว่าพอตรงกับคำสอนอันเป็นอมตะวาจาของท่านที่มักจะพูดเสมอว่า รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน ก็เลยปล่อยไว้เหมือนเดิม คือหลวงพ่อเงิน ทุกวันนี้เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรก พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นเหรียญยอดนิยมของวงการเหรียญหนึ่ง สวยสมบูรณ์คมชัดเช่นที่เห็นนี้ เช่าหากันถึงหลักล้านต้น ชนิดที่พอสวยยังเช่าหากันถึงหลักแสนกลางขึ้นไป เหรียญนี้ออกในงานทำบุญอายุครบห้ารอบ หกสิบ ปี ของหลวงพ่อเงิน ซึ่งท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม จำนวนสร้างประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ มีเนื้อทองแดงรมดำอย่างเดียว เหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม เหรียญหน้าวัว พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เนื้อทองคำ ที่น่าสนใจอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม คือเหรียญหน้าวัว พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยเรียกตามลักษณะของพิมพ์ทรงเหรียญ เป็นเหรียญขนาดเล็ก เหมาะสำหรับเด็กและผู้หญิง ผู้ชำนาญพระสายนี้บอกว่า ครั้งแรกผู้จัดสร้างกำหนดเป็นพิมพ์ทรงเสมา แต่ช่างได้แกะเป็นพิมพ์ทรงเม็ดบัวคอเว้า มีรูปหลวงพ่อเงินหันข้างอยู่กลางเหรียญ ด้านล่างมีเลขหนึ่งเพื่อระบุรุ่น ด้านหลังเป็นยันนะทรหด อันเป็นยันที่ท่านใช้เป็นประจำ เหรียญรุ่นนี้มีหลายพิมพ์และสร้างในหลายวาระด้วยกัน ขณะเดียวกันก็มีเหรียญปลอมออกมามากมายหลายฝีมืออีกด้วย เหรียญแท้มีจำนวนสร้างอยู่ที่หลักพันเท่านั้น มีหลายเนื้อ อาทิ เนื้อทองแดง สวยๆ เช่าหากันที่หลักหมื่นต้น เนื้อเงินอยู่ที่หลักหมื่นกลาง และเนื้อทองคำอยู่ที่หลักแสนต้น หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ประวัติหลวงพ่อเงินโดยสังเขป ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันส สี่ร้อยสามสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า เป็นบุตรคนที่ สี่ ในจำนวนพี่น้อง แปด คนของนางกลองและนายพรหมด้วงพลู ในครอบครัวของผู้มีอันจะกินครอบครัวหนึ่ง ในตำบลดอนยายหอมในขณะนั้น อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โดยมีพระประหลัดห่วย เจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมในขณะนั้น เป็นพระอุปชา ได้ฉายาว่า จันทสุวรรณโน ท่านได้เรียนวิชาฌานสมาบัติ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า นั่งทางใน กับโดยโยมพ่อพรหม ซึ่งมีวิชาอาคมไสยศาสตร์มาก นอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาวิชาอาคม จากพระครูอุตรการบดี วัดห้วยจระเข้ รวมทั้งศึกษาการแพทย์แผนโบราณจากโยมพ่ออีกด้วย ทำให้ท่านมีความพร้อมในการสงเคราะห์ผู้ได้รับทุกข์ต่างๆ ตามแนวทางที่โยมพ่อพรหมได้เคยช่วยเหลือชาวดอนยายหอมมาก่อนหน้านี้ ต่อมาท่านได้เดินธุดงค์เข้าไปในป่า ผ่านเปลวแดดแผดร้อน ผจญกับสัตว์ร้ายต่างๆ นอกจากนั้นยังเดินหลงเข้าไปในสนามฝึกยิงปืนด้วยลูกจริงและรอดมาได้ ทำให้ท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงเป็นที่สุด เมื่อได้กลับจากธุดงค์สู่วัดดอนยายหอม ท่านได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวัดดอนยายหอม เป็นหัวเรี่ยวหัวแหล่งในการนำชาวบ้านบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียน โบสถ์ กุฏิสงฆ์ และสาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่น สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล ด้วยความสามารถและคุณงามความดีของท่าน จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เนื่องจากพระประหลัดห่วย มรณภาพ วันที่ สอง มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระประหลัดฐานานุกรม เจ้าคณะเมืองนครปฐม หลวงพ่อสุข วัดห้วยจระเข้ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระครูทักษิณานุกิจ วันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระราชาธรรมาภรณ์ ท่านได้ละสังขารด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริรวมอายุ แปดสิบเจ็ด ปี พรรษา หกสิบ ขอขอบพระคุณ ข้อมูลและภาพจากหนังสือ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม จัดทำโดยนิตยสารพระท่าพระจันทร์ รางวัลพระชนะเลิศแต่ละรายการ งานประกวดพระ จัดโดย ชมรมพระเครื่องเมืองนครปฐม ที่บริเวณหน้าองค์พระประถมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม